โบ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่ว สั่ว Channel ครับ วันนี้ก็พบกับนัตตี้เช่นเคยนะครับ ก็มาดักซุ่มยิงปลานี่แหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บน บนต้นไม้แล้วนะครับ สูงมากครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกัน นี่แหละนะครับ สภาพไม้ โอ้สูงมากครับ ข้างล่างนี่ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า น่าจะประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด เมตรได้ครับ จาก ข้างใต้ต้นไม้นี้นะ ขึ้นมานะครับ น้ำเป็นคลื่นนะครับ มองไม่ค่อยเห็น มีลมเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยว เราก็จะทำการซุ่มต่อ โน่นครับท่านผู้ชม เห็นลางๆตัวหนึ่ง มันไม่ มันไม่ยอมขึ้นผิวน้ำครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองซัดดู น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้ครับ โดนครับ โดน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  โดนครับโดน สายวิ่งละ โน่นครับ ไปนู่นเลย เฮ้ยมันตี มันตีวกกลับมาครับ ดึงละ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 ดึงสายละ ปล่อยกันครับปล่อยก่อน ไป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  ไปไป โอ้นู่นเลยครับท่านผู้ชม ตีกลับมาละตีกลับมาละ โอ้ตีเข้าฝั่งครับ โอ้ตีเข้าฝั่งทางนี้เลยครับ นั่น สายนิ่งแล้วแสดงว่าน่าจะเข้าฝั่งแล้วครับ น่าจะเลาะมาตามฝั่งนี้อีกแล้วครับตีกลับมาทางผมนี่แหละ เนี่ยครับ มาเข้าฝั่งนี่แหละ โอ้โห น่าจะตัวใหญ่น่าดูครับท่านผู้ชม ติดกิ่งไม้ครับ โอ้ นั่นหลุด เอาอีกแล้วอู้ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย หมายนี้ผมว่าน่าจะได้สั่งลูกไอ้ลูกดอกไอ้เงี้ยงพับแล้วนะครับผมว่านะ ไม่ไหวครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วแต่ลูกดอก ใจแป้วเลยครับ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย เสียดายมาก เอาครับไม่เป็นไร ซุ่มกันต่อ โบ เรียบร้อย วิ่งแล้ว เนี่ยครับวิ่งเข้ามาไอ้ตรงพงหญ้านี่แหละ ไหวเปล่าเนี่ย โอ้ยอย่าหลุดนะเว้ย โอ้ยเสร็จต้องลงแล้วครับ โอ้ยตึงมาก โอ้โหตึงสุดๆไม่เสียงดีกว่าลงดีกว่า เดี๋ยวหลุด ใช้นี่แหละครับไอ้หน้าไม้นี่แหละเกี่ยว โอ้ย โอ้ย อย่างอ้วน เลยครับ ท่านผู้ชม โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้นะ อย่างอ้วน โอ้โหประมาณสี่สิบกว่าเมตรครับ ลองซัดดู ไหนว่าปลา โอ้ <laughs> จะขอยิงอีกสักนัดหนึ่งนะครับนัดเดียวก็จะกลับบ้านแล้วนะจะโดนไม่โดนก็จะกลับแล้วนะครับ นัดสุดท้ายก็ยิงไม่โดนครับ <laughs> เอ่อเนื่องจากปลามันลอยลึกนะครับลึกประมาณศอกหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ เผื่อไปประมาณเกือบศอกได้นะครับเผื่อก็ไม่โดนเหมือนกัน นะครับไอ้ที่มันลอยประมาณข้อมือหนึ่งก็อยู่ไกลนะครับเมื่อเช้าก็ยิงโดนตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า หลุดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาไว้ แก้ตัวใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ก็ ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่ว สั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไรวันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม